สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในวันนี้ผมจะขอ ให้พี่น้องได้มีโอกาสฟังคำเทศนา ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ผมได้นำพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อแผ่นดินสวรรค์บนแผ่นดินโลกขอเชิญรับฟังได้ครับ แผ่นดินสวรรค์บนแผ่นดินโลกปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 10 จนถึงข้อที่ 20 นะครับ แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนและตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงฟังและเข้าใจเถิด ไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั่นแหละ ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นพวกบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่า พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่าเมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้นเขาทั้งหลายไม่พอใจมาก พระองค์จึงตรัสตอบว่าต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้จะต้องถูกถอนเสีย ช่างเถิดเขาทั้งหลายเป็นผู้นำที่ตาบอดของคนตาบอดถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอดทั้งสองคนจะตกลงไปในบ่อ เปโตรทูลพระองค์ว่า ขอพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้นให้พวกข้าพงทราบ พระเยซูตอบท่านว่า ท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจด้วยหรือ ท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือ ว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปากก็ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้าย การฆ่าคน การเป็นชู้การล่วงประเวณีการลักขโมย การเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อนไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พี่น้องครับเราคุ้นเคยไหมกับคำที่ว่าใครๆเขาก็ทำกัน ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ อันนั้นเป็นสิ่งที่พบเห็นบ่อยๆนะครับที่คนที่เป็นคริสเตียนมักจะอ้างมาตรฐานของโลกมาใช้ในการ อ้างว่าเราสามารถทำผิดได้ เราสามารถที่จะโกงได้เราสามารถที่จะทำอะไรอะไรก็ได้เหมือนกับชาวบ้านเขาทำกันใครๆเขาก็ทำอย่างนั้น มีอีกประโยคนึงครับที่เราจะมักคุ้นกันในโบสถ์ของเราก็คือ โบสถ์ของเราไม่เคยมีอย่างนี้ โบสถ์ของเราไม่เคยทำอย่างนี้ โบสถ์ของเราไม่เคยมีประเพณีปฏิบัติมาก่อนไม่เคยถือปฏิบัติแบบนี้มาก่อน อันนั้นก็เป็นอีกประโยคนึงครับที่คุ้นเคยมาก พี่น้องครับมัทธิวบทที่15เนี่ยเป็นเรื่องราวที่พระเยซูเปิดโปงความน่าซื่อใจคดของบรรดาพวกธรรมาจารย์ฟาริสีครับ เมื่อพวกธรรมาจารย์ฟาริสีนั้นเขาใช้ประเพณีที่มนุษย์สร้างขึ้น มากุเอามาเหมาเอาว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำสั่งของพระเจ้า เพื่อแก้ตัวว่าตัวเองนั้นฝ่าฝืนขัดต่อพระวจนะของพระเจ้า แบบ เนียนๆแบบไม่ผิดพลาดทั้งที่ผิด พี่น้องครับพวกธรรมจารย์ฟาริสีมาหาพระเยซูทูลพระองค์ว่าเหตุใดสาวกของพระองค์จึงไม่ปฏิบัติตามประเพณี ขอเน้นนะคำว่าประเพณี ของบรรพบุรุษของเรา ทำไมจึงรับประทานอาหารโดยไม่ต้องล้างมือ พวกเขามีมลทินตามพิธีการหรือเปล่าตามพิธีหรือเปล่า พระเยซูก็ทรงถือโอกาสตรงนี้นะครับเปิดโปงชำแหละใจของเขาครับ เมื่อตรัสกับเขาว่าจงฟังและเข้าใจว่าไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในปากทำให้คนเป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกมาจากปากต่างหากทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พวกฟาริสีไม่พอใจเมื่อพระเยซูตอบเขานะครับ และหลังจากนั้นพระเยซูก็ตรัสว่าอะไรครับตรัสว่าต้นไม้ทุกต้นที่พระบิดาไม่ได้ปลูกจะถูกถอนรากถอนโคนออกเสีย ซึ่งหมายความถึงคนเหล่านี้ครับฟาริสีเนี่ยไม่ใช่เป็นคนของพระเจ้า พี่น้องครับน่าตกใจนะครับว่าผู้นำศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคนของพระเจ้า ด้วยซ้ำไป ผู้นำศาสนาที่พวกท่านฟังอยู่นี้พวกเขาไม่ได้มาจากพระเจ้าได้ และฟาริสีธรรมาจารย์ในสมัยพระเยซูนั้นพระเยซูบอกว่าพวกเขาไม่ได้มาจากพระเจ้า และวันหนึ่งพระเจ้าจะถอนรากถอนโคนพวกเขาออกไป และในที่สุดเมื่อปีค.ศ. 70นะครับระบบฟาริสีสะดูสีอะไรต่างๆรวมทั้งพระวิหารระบบการถวายบูชา ถูกทำลายจนหมดด้วยทหารโรมัน พระเยซูบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปตามลำพังปล่อยไปตามที่ชอบที่ชอบ เพราะพวกเขาเป็นคนนำทางคนตาบอด ถ้าคนนำทางคนตาบอดนั้นตาบอดทั้งคู่ก็จะตกในบ่อครับ เปโตรทูลพระเยซูว่า พระอาจารย์เรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นัก ขออธิบายคำอุปมานี้ให้พวกเราฟังได้ไหม แล้วพระเยซูตรัสครับบอกว่าสิ่งใดที่นำเข้าปากก็จะไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกจากปากนั่นแหละครับ ทำให้มนุษย์เป็นมลทินพระเยซูตรัสว่าแต่สิ่งใดที่ออกจากปากทำให้มนุษย์เป็นมลทินเพราะออกมาจากใจครับ พระเยซูบอกว่าเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือว่าเจ้าไม่เห็นหรือว่า สิ่งใดที่เข้าไปในปากก็ลงกระเพาะแล้วลงท้องแล้วถูกถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากนั้นก็ออกมาจากใจ จิตใจและสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนหรือมนุษย์เป็นมลทิน เพราะอะไรครับเพราะถ้าหากว่าข้างในของเขาใจของเขามีความคิดชั่วร้ายเป็นใจที่โกรธเคืองเป็นใจที่ฆ่าคนเป็นใจที่ล่วงประเวณีความคิดแบบล่วงประเวณีความผิดศีลธรรมต่างๆในความคิด ใจของเขาแม้กระทั่งการลักขโมยการโกงการเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายป้ายสีสิ่งเหล่านี้ครับทำให้คนเป็นมลทิน เพราะฉะนั้นในที่สุดพระเยซูสรุปว่า ล้างมือก่อนกินอาหารดีไหม ดีทำได้ไม่ได้แต่ไม่ได้ทำให้ตัว เองเป็น คนบริสุทธิ์ไม่ได้ทำให้ตัวเองไร้มลทิน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับว่าอะไรเป็นอะไร เวลาที่เรากินข้าวต้องล้างมือก่อนเพราะอะไรครับป้องกันเชื้อโรคครับ แต่ว่าล้างมือเพื่อที่จะให้บอกกับตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นคนบริสุทธิ์นะไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทำให้เราทั้งหลายต้องตระหนักว่าแม้กระทั่งพิธีบัพติศมาเองก็ไม่ได้ทำให้มนุษย์รอดนะครับเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อต่างหากครับ การทำดีก็ไม่ได้หมายถึงว่าทำให้มนุษย์รอดนะครับแต่เพราะเราเชื่อแล้วเราจึงทำดี ความประพฤตินั้นเป็นหลักฐานของ ความรอดเป็นหลักฐานของความเชื่อ เป็นบทพิสูจน์ครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาดูว่า แผ่นดินสวรรค์บนแผ่นดินโลกนั้นเราจะตอบสนองอย่างไร ในขณะที่เราเป็นชาวสวรรค์ที่เดินอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ครับ เราต้องรู้จักสภาพจริงของแผ่นดินโลกก่อนประการแรกครับความเลวร้ายความเลวทรามของใจมนุษย์ พี่น้องครับอะไรที่ทำให้มนุษย์ทำบาป แน่นอนครับการล่อลวงจากมารซาตาน แต่เมื่อเราถูกล่อลวงแล้ว สิ่งที่สำคัญคือว่าเราจะต้องยอมรับผิดกลับใจใหม่สารภาพบาป แต่ปรากฏว่ามนุษย์คู่แรกก็ไม่ได้ทำ เพราะเขาเริ่มต้นที่จะโทษ งู โทษงูที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา โทษงูสรรพสิ่ง โทษคนอื่นก็เท่ากับโทษพระเจ้า เพราะอะไรครับเพราะเมื่อเราชอบโทษสิ่งอื่นนั้น เราชอบโทษสิ่งแวดล้อม เราชอบโทษสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง และมันก็ลามไปครับจนถึงแผนการของพระเจ้า ลามไปจนถึงตัวพระองค์เองพระเจ้าเอง นิสัยการชอบโทษสิ่งต่างๆนั้นเป็นนิสัยบาปนะครับ เราคิดว่าแหล่งที่มาของบาปอยู่ภายนอกแต่จริงๆแล้วพระเยซูบอกชัดเจนครับแหล่งที่มาอยู่ในตัวของเรา จิตใจที่สกปรกที่สุด จิตใจที่เหม็นที่สุด จิตใจที่เป็นเหมือนกับถังขยะ อยู่ในใจของเราครับถังขยะอยู่ในใจนะครับเพราะฉะนั้นคนใดก็ตามพี่น้องครับที่ปฏิเสธว่าฉันไม่เคยผิดฉันไม่เคยทำผิดฉันบริสุทธิ์ ใครๆเขาก็ทำกัน ฉันบริสุทธิ์ ไม่เป็นไรใครๆก็ทำกัน โปรดกลับใจเสียใหม่พี่น้องครับ เราดูนะครับว่าจิตใจมนุษย์นั้น สกปรกขนาดไหนเลวทรามขนาดไหน ผมยกตัวอย่างครับ มีร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อ Woods Jupiter เจ้าของเนี่ยชื่อว่า Tiger Woods ซึ่งเรารู้จักกัน มีพนักงานคนหนึ่งของร้านอาหารนี้นะครับ พอเลิกงานแล้วนะครับเขาก็ยัง นั่งดื่มเหล้าต่อไปอีก 2-3 แก้ว หลังจากที่เขาเมา เขาก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้านนี่เมาแล้วขับนะครับ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นครับแล้วชีวิตของเขาก็ตาย รถเขาหักเลี้ยวซ้ายบนถนน3เลนลอยขึ้นกลางอากาศครับชนคว่ำและเขาเสียชีวิตทันทีเลย นี่สิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่ในสังคมอเมริกัน เรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยชอบฟ้องร้องกันเรียกค่าเสียหายกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อแม่ ของ พนักงานคนนี้นะครับฟ้องร้องไทเกอร์วูดครับ ฟ้องร้องในข้อหาอะไรในข้อหา เสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับลูกชาย จนกระทั่งลูกชายตาย ประสบอุบัติเหตุ ฟ้องร้านอาหารที่เสิร์ฟเหล้าให้ลูกชาย ในขณะที่ลูกชายนั้นเป็นคนเลือกเอง นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจและน่าสมเพชเช่นเดียวกันครับ เป็นภาพสะท้อนว่าคนเรานั้นชอบโทษครับ คนเรานั้นเห็นแก่ตัว จิตใจมนุษย์นั้นเสื่อมทราม โยนความผิดให้คนอื่นเสมอ พระเยซูบอกกับเราว่า ความเลวทรามของชีวิต แหล่งที่มาที่แท้จริงของความบาปคือหัวใจของมนุษย์นั่นเอง คำว่าเลวทรามนะครับหมายความถึงว่าเสื่อมทรามเสื่อมทรามไปสู่ความชั่วร้าย เสื่อมทรามเกิดวิปริตเกิดขึ้น เสื่อมทรามคือการเน่าเฟะของ คนคนนั้น และตรงไหนครับที่เขาเน่าเฟะ หัวใจของเขาครับหัวใจของเขา พี่น้องครับ หัวใจของมนุษย์เนี่ยสำคัญมากเราต้องรักษาใจของเรา พระคัมภีร์บอกว่าให้เราระมัดระวังรักษาใจของเจ้าทุกด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ ในสุภาษิตเรียกว่าคัมภีร์3อักษรของจีนนะครับ มีคำคำนี้เริ่มต้นเลยสมัยก่อนเด็กๆผมก็เรียนผมจะขออ่านให้พี่น้องฟังนะครับ นั่งจือชอแสปึ้งเสียง แปลว่าอะไรครับนั่งจือชอแสปึ้งเสียงแปลว่าเริ่มต้นกำเนิดของมนุษย์นั้น หัวจิตหัวใจอุปนิสัยใจคอของมนุษย์นั้นก็ล้วนแต่ บริสุทธิ์ หลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นครับนั่งจือชอแสปึ้งเสียง แสเสียงกึ๋งซิบเสียงเอี้ยง เมื่อเด็กเรานะเกิดมาเนี่ย อุปนิสัยใจคอก็คล้ายๆกันเหมือนผ้าขาวนะครับเหมือนผ้าขาวผืนหนึ่ง แต่หลังจากที่เขาได้เรียนรู้หลังจากที่ได้ศึกษาหาความรู้มีประสบการณ์ชีวิตแล้วนิสัยใจคออุปนิสัยใจคอก็แตกต่าง ห่างเหินกันไป เรียกว่ามี diversity นะครับ diversity คือความหลากหลายมากมายเหลือเกินเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการฝึกฝนเกิดจากการศึกษา นะครับยิ่งห่างกันเท่าไหร่นะการศึกษาแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับอุปนิสัยใจคอของคนเนี่ยก็จะต่างกันมากเท่านั้น พี่น้องสังเกตนะครับเวลาที่เด็กๆนะอนุบาลนะครับเราเป็นเพื่อนรู้จักกันบางคนอาจจะคบมาถึงทั้งโตนะครับ เราเห็นเลยครับว่าเด็กๆเขาเป็นอย่างนี้ นะครับ วัยรุ่นเหมือนกันครับ เพื่อนๆของเราในวัยประถม ก็อย่างหนึ่ง นะครับในวัยมัธยมก็อย่างหนึ่ง ใน วัยมหาวิทยาลัยก็อีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่จากกันไป 30-40 ปีกลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่ง ซิบเสียงเอี้ยงครับซิบเสียงเอี้ยงก็คือว่ายิ่งวันอุปนิสัยใจคอยิ่งแตกต่างกัน ยิ่งหลากหลายมากขึ้นยิ่งห่างกันมากขึ้น พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะถ้าใครอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเขาก็จะมีนิสัยใจคอที่ดี แต่ถ้าใครที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เห็นแก่ตัวเขาก็จะมีนิสัยใจคอที่เห็นแก่ตัวมีอุปนิสัยแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับคือความหมายว่านั่งจือชอแส่ปึ้งเสียงแส่เสียงกึ๋งซิบเสียงเอียง พระธรรมอิสยาห์ครับบอกว่าเราทุกคนเหมือนกับแกะหลงทางเราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะทุกคนต่างก็หันไปตามทางของเขาเอง พี่น้องครับการที่เราทำดีทำบุญทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณธรรมตามชาวบ้านเขาพูดกัน หลายๆครั้ง เราก็ช่วยเหลือคนจนคนพิการคนด้อยโอกาส ครับสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ว่าเป็นคุณธรรม คุณธรรมทุกคนก็ทำได้ เพราะอะไรครับเราสามารถดูภายนอกเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่ทำ ศีลธรรมนะแต่ข้างในอาจจะไม่มีจิตวิญญาณ นะครับข้างในอาจจะไม่ใช่ข้างในอาจจะทำเพื่ออะไรบางอย่างซึ่งเป็นแรงจูงใจที่อาจจะไม่ถูกต้องเป็นแรงจูงใจทางลบ ถามว่าทำไมไม่มีจิตวิญญาณครับเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้า ไม่ได้ทำเพราะพระเจ้า เราไม่ได้ทำเพราะเรารักพระเจ้าครับ เราไม่ได้ทำเพราะเราอยากจะยกย่องถวายเกียรติพระเจ้า เราทำเพราะเราอยากจะให้เราเป็นที่รู้จัก อยากให้เราเป็นที่ยอมรับอยากให้เรา ถูกเข้าใจว่าเอ๊ะเราก็ได้เป็นคนดีเหมือนกัน เป็นเหมือนกับคนอื่นทั่วไป พี่น้องครับ เราต้องการอะไร จากมุมมองของพระเจ้าหรือจากมุมมอง ของเราเอง มุมมองของเราเองนั้น เราจะสร้างภาพเราจะทำให้ตัวดูดีแต่มุมมองของพระเจ้า พระเจ้าอาจจะมองว่าเราเป็นคนชั่วร้ายเป็นคนวิปลาส เกินเยียวยาหรือเปล่า นั่นคือปัญหาของเราครับ พระคัมภีร์โรมยืนยันบอกว่าไม่มีใครเป็นผู้ชอบธรรม แม้สักคนเดียวไม่มีเลย ไม่มีใครรู้จักพระเจ้าไม่มีใครแสวงหาพระเจ้านั่นคือโลกครับแผ่นดินโลกที่ดึงเราให้อยู่ในความคิดอยู่ในวิถีชีวิตนี้ตลอดเวลา เราต้องระวังครับ คำถามที่จะถามพี่น้องในวันนี้ก็คือ คำถามแรกครับ เราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาปหรือเปล่าครับ เราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาปใช่ไหม คำถามข้อที่สองคือเราเป็นคนบาปเพราะเราทำบาปใช่ไหม เราเป็นคนบาปเพราะเราทำบาปใช่ไหม พี่น้องครับพี่น้องอยู่ ข้อไหนครับ เราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาปหรือเราเป็นคนบาปเพราะเราทำบาป คำตอบง่ายๆนะครับคำตอบ คำถามข้อกอนะครับก็คือเราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาปถูกต้องครับ เราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาปพระคัมภีร์บอกว่าเราทำบาปเพราะเราเป็นคนบาป เราเป็นผู้ที่ทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีได้ด้วยตัวเองเพราะเราเป็นคนบาป แต่สำหรับอาดัมเอวานะครับ ทั้งสองเป็นคนบาปเพราะทำบาป เพราะอะไรครับเพราะว่า อาดัมเอวานั้น ถูกสร้างขึ้นมาโดยปราศจากบาป และบาปนี้เกิดมาจากใจที่เสื่อม ของอาดัมเอวาซึ่งส่งผลต่อชีวิตของเขาและพงศ์พันธุ์ของเขามวลมนุษยชาติทั้งหลาย พี่น้องครับ ใจของเรานี่นะครับเป็นโรงงานผลิตบาปนะครับ มันสร้างความบาปได้เสมอเพราะว่าอะไรครับเพราะข้างในอ่ะมันไม่ดี ข้างในมันชั่วร้ายครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นความชั่วร้ายเป็นความเจ็บป่วยเป็นความเสื่อมทรามและวิปลาสอย่าง แทบจะหมดหวังเลยนะครับ แต่พี่น้องครับพระเยซูเตือนเราครับบอกกับเราเหมือนกันบอกกับ เหมือนกับบอกกับสาวกของพระองค์ บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณเอาเข้าไปปากคุณนะ ทำให้คุณบาปไม่ใช่ทำให้คุณเป็นมลทินไม่ใช่ แต่เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากออกมาจากใจของคุณแหละ นะเพราะออกมาจากปากและออกมาจากใจที่ชั่วร้ายวิปริตนี่แหละทำให้คนคนนั้นน่ะบาป เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ปัญหาของเรานะครับเราต้องรู้ว่าเราป่วยแค่ไหนเพื่อที่เราจะหันไปหาพระเจ้า เพื่อที่เราจะรับการรักษาจากพระเจ้า เราจะได้รับพระคุณพิเศษแห่งการบำบัดรักษาแห่งการอวยพรที่มาจากพระเจ้าให้รอดจากความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณของเรา ประการที่สองครับพี่น้องครับ การที่โลก จะมีอิทธิพลต่อเรา เราอยู่ในโลกแต่อย่าให้โลกอยู่ในเรานะครับ เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แต่อย่าให้โลก ฝังตัวอยู่ในเรานะครับ หากว่าโลกฝังตัวอยู่ในชีวิตของใครก็แล้วแต่เนี่ย มันจะกัดกิน จนทำให้ชีวิตของเขานั้นถูกกัดกร่อน แตกสลายลงในที่สุด พี่น้องครับประการที่สองนี้พูดถึงเรื่องของความมืด ความมืดในดวงตา ที่พวกเขามองไม่เห็นกัน แปลกมากนะครับ นี่คือสิ่งที่บาปนั้นมันทำให้คนเราเนี่ย ตาบอดครับ บาปไม่เพียงแต่ทำลายหัวใจของมนุษย์เท่านั้น บาปยังทำลายสายตาของมนุษย์ที่จะทำให้เรามองไม่เห็นมองไม่ชัด และบอดไปเลย พระเยซูตรัสกับผู้นำศาสนาพวกธรรมาจารย์ฟาริสีนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนนำทางคนตาบอด ถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอดทั้งสองจะตกไปในบ่อครับ พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ นี่เป็นภาพที่น่าขบขันมากๆนะครับ คนตาบอดคนหนึ่งบอกกับคนตาบอดอีกคนว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยคุณเอง แต่ว่าคนตาบอดยังเป็นคนตาบอดอยู่ แล้ววันหนึ่งครับทั้งคนนำคนตาบอดและคนตาบอดก็จะตกหลุมครับ นั่นคือโศกนาฏกรรม ตาบอดนำทางตาบอด พี่น้องเราจะเข้ามาอีกภาพหนึ่งนะครับ ถ้าถามพี่น้องว่ามีความแตกต่างไหมระหว่างแสงสว่างและการมองเห็น มีความแตกต่างไหมครับคำตอบว่าแสงสว่างและการมองเห็นนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในความสว่าง มากๆเลยอยู่ในห้องที่สว่างมากๆแต่เราหลับตา หรือเราตาบอด นะเพราะฉะนั้น เราก็มองไม่เห็นแสงสว่างเราก็ยังอยู่ในความมืด นะหรือแม้กระทั่งเอาคนตาบอดสนิทเลยนะฮะไปยืนอยู่กลางแดดเลย เขาก็ยังมองมาอะไรไม่เห็นอยู่ทั้งที่ชีวิตของเขาหรือตัวเขาเนี่ยอยู่ในความสว่าง เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งอยู่ในความสว่างนะครับไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องมองเห็น คนอยู่ในโบสถ์นะครับ ใช่ว่าเขาจะเห็นพระเจ้า คนที่มานมัสการอย่างสม่ำเสมอ ใช่ว่าเขาจะเห็นพระเจ้าเขาจะพบกับพระเจ้าเขาจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในสถานที่ที่ดีๆนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมองเห็น อันนี้คือสิ่งที่ น่าเศร้าเหมือนกัน เพราะใกล้เกลือกินด่างนะครับ อยู่ในสถานที่ที่ดี ใกล้ชิดกับพระวจนะของพระเจ้าดังเช่นฟาริสีธรรมาจารย์ แต่ตัวเองนั้นตาบอดครับ มองไม่เห็นว่าพระเจ้าเป็นยังไงกันแน่ พระเยซูเป็นใคร เราสามารถจะถ่ายทอดความเชื่อความศรัทธาของเราไปให้คนอื่นได้ไหม เรายอมฝึกฝนไหมที่จะมาเรียนรู้พระคัมภีร์ ยอมฝึกฝนยอมถ่อมใจลงไหม ที่จะไปพูดคุยข่าวประเสริฐให้คนอื่น พี่น้องครับเนี่ยครับคือปัญหาครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในความสว่าง หรือแม้กระทั่งเราอยู่ในความสว่างแต่ตาเราบอดครับเราก็มองไม่เห็นสิครับ นั้นผู้นำศาสนาสามารถอ่านพระคัมภีร์ได้มากมายแต่ก็ไม่เห็นพระเยซู เพราะว่าพวกเขาตาบอดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญหาของเรานั้นครับเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเรารู้สึกว่าไม่เห็นพระเจ้า เราไม่มีความ น่าสนใจหรือเราไม่มีความเอาใจใส่หรือเราไม่มีความกระตือรือร้นเมื่อเรา พลิกพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่าน อันนี้คือเราป่วยแล้วนะครับ แล้วอ่านทุกทีก็ไม่เห็นได้อะไรเลย นะครับก็คิดแบบปรัชญาไปบ้างคิดแบบคนนี้ไปนี้ไปบ้างแต่ไม่ได้คิดแบบหลักการพระคัมภีร์ไม่ได้คิดแบบศาสนศาสตร์ไม่ได้คิดแบบการประยุกต์นำไปใช้ เนี่ยครับคนพวกนี้ตาบอดและนี่คือปัญหาของคนตาบอด เพราะพวกเขาเสแสร้งว่าเขารู้ครับเขารู้ทาง เขาบอกคนอื่นว่าเนี่ยพวกเขารู้ทางนะ และพวกเขาเนี่ยพยายามประดิษฐ์ประดอยสร้างประเพณีขึ้นมาทุกประเภทโดย เหมาเอาหรือมโนเอาคิดเอาเองว่านี่คือวิธีที่ถูกต้องที่พระเจ้าจะพอพระทัย พระเยซูจึงบอกว่า พวกเนี้ยอยู่กับโบสถ์กินกับโบสถ์อยู่กับพระวิหารทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่าไม่เห็นพระเยซู อยู่ในความสว่างจ้าเลยแต่ไม่เห็นพระเยซู ไม่เห็นพระเยซูในตัวของเขาครับและนี่คือความเศร้ามาก ถ้าเกิดอย่างนี้กับหลายๆคน พี่น้องครับ เวลาที่เราทาลิปสติกนะครับเวลาที่เราทาหน้าทาตานะครับ เราทาให้สวยที่สุดใช่ไหมครับปากของเราต้องแดงอย่างเหมาะสม นะครับ อันนี้คือในสายตาของเราในสายตาของเพื่อนๆของเราแต่ถามว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าในสายตาของพระเจ้า บางทีริมฝีปากที่สวยๆนะครับก็น่าเกลียดครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในโรมบทที่3เนี่ยได้บรรยายถึงสภาพของคนที่เสื่อมโทรม ที่อยู่ในโลกที่เสื่อมโทรม โปรดฟังนะครับผมจะขออนุญาตใช้เป็นการ สรุปในคำเทศนาวันนี้ครับ คอของเจ้าเป็นหลุมฝังศพที่เปิดอยู่ เจ้าใช้ลิ้นล่อลวง พิษของงูเหลือมอยู่ใต้ริมฝีปากของเจ้า ปากของเจ้าเต็มไปด้วยคำสาปแช่ง และความขมขื่น เท้า ของท่าน ไวต่อการหลั่งเลือด ในหนทางของท่าน มีแต่ความพินาศและความทุกข์ยาก และหนทางแห่งแผ่นดิน ที่เจ้าไม่รู้จัก ไม่มีความยำเกรง ต่อพระเจ้า นี่แหละครับ คอเขาเป็นยังไงบ้าง ลิ้นเขาเป็นยังไงบ้าง ริมฝีปากเขาเป็นยังไงบ้าง ปากของเขาเป็นยังไงบ้างเท้าของเขาเป็นยังไงบ้าง พี่น้องครับนั่นแหละครับคืออวัยวะที่ทำให้เราเคลื่อนไหว อวัยวะที่ทำให้เราเคลื่อนตัวไปนู่นไปนี่ได้ไปยังสถานที่ต่างๆได้นั่นแหละครับคือ สิ่งที่เป็นคำอธิษฐานของตัวผมเองว่า ขอพระเจ้าประทานให้ผมมีกำลังในการเดินทาง ขอพระเจ้าประทานกำลังให้ผมมีความสามารถในการกินอาหาร ที่อาจจะบางครั้งมีเชื้อโรคผมก็ขออนุญาตขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เพียงพอในการรับใช้พระเจ้าเสมอ ขอทรงนำ พวกเรานั่นคือคำอธิษฐานของข้าพเจ้าของผมเองกับพระเจ้า พี่น้องครับ ก่อนที่จะจบในวันนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ได้ทรง วายพระชนม์เพื่อไถ่บาป และพระองค์ได้ประกาศชัยชนะต่อความตายโดยการฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่3พระองค์เจ้าข้าพระองค์ตรัสว่า ให้แสงสว่างออกมาจากความมืด ได้ส่องเข้ามาในใจเรา เพื่อแสงสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้า จะเป็นของพวกเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดที่จะให้ทั้งหลายมองหาความเสื่อมทรามของหัวใจ มองหา ในบางด้านบางส่วนบางมุม ข้าพงหลายมีตาที่บอด บางคนก็อาจจะได้เบลอ ข้าแต่พระขอทรงโปรดเมตตาด้วย ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงพวกข้าพงทั้งหลาย และ ต้องขอขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูได้เปิดเผยเปิดโปงปัญหาที่แท้จริง ปัญหาที่แท้จริงนั้นคือจิตใจที่เป็นมลทิน จิตใจของโลก ที่มาอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ทรงช่วยให้เราทั้งหลายได้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มีจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มีอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใส ขอพระเจ้าอำนวยพระพร พี่น้องทุกท่าน ผู้ได้ยินได้ฟังเสียงศิษยาบาลนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องชอบก็กดไลค์นะพี่น้องจะช่วยก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอพี่น้องที่จะได้รับการอำนวยพรที่มาจากพระเจ้านะครับสวัสดีครับ
สละชีวิต จะได้คืนกลับมา อยากเดินนำหน้า เพียงแค่ยอมถอยไป อยากอยู่ที่สูง คงต้องยอมถ่อมใจ จากคนสุดท้าย กลายกลับเป็นที่หนึ่ง แจกไปแค่ไหน ยิ่งได้คืนกลับมา ไม่ต้องเสาะหา กลับได้มีมากมาย อย่าดูภายนอก มองให้ถึงจิตใจ ร่ำรวยแค่ไหน ก็แลกชีวิตไม่ได้ สิ่งที่คนเห็นว่าเพียงเล็กน้อยและไม่สำคัญ แต่ในสวรรค์คือมุมที่ต่างไปจากโลกนี้ คนที่เล็กน้อยและไม่สำคัญจะมองให้ดี อาจมีความหมายเมื่อมองด้วยสายตาจากสวรรค์ แจกไปแค่ไหน ยิ่งได้คืนกลับมา ไม่ต้องสอบหา กลับได้มีมากมาย อย่าดูภายนอก มองให้ถึงจิตใจ ร่ำรวยแค่ไหน ก็แลกชีวิตไม่ได้ สิ่งที่คนเห็นว่าเพียงเล็กน้อยและไม่สำคัญ แต่ในสวรรค์คือมุมที่ต่างไปจากโลกนี้ คนที่เล็กน้อยและไม่สำคัญจะมองให้ดี อาจมีความหมายเมื่อมองด้วยสายตาจากสวรรค์ สิ่งที่คนเห็นว่าเพียงเล็กน้อยและไม่สำคัญ แต่ในสวรรค์คือมุมที่ต่างไปจากโลกนี้ คนที่เล็กน้อยและไม่สำคัญจะมองให้ดี อาจมีความหมายเมื่อมองด้วยสายตาจากสวรรค์ อาจมีความหมายเมื่อมองด้วยสายตาจากสวรรค์